เชื่อไหม
เชื่อเลย
มึงตายแน่พี่
มึงพูดด้วยเป็นลางไอ้เหี้ยนี่
ไปเบื่ออาจจะเป็นกูแทนก็ได้ไปจุดไปแล้วกู ก็ไปเลย
กูว่ารอน้องเบนมาดีกว่ายืนอยู่นี่แหละเจมส์
โอ้ที่ไหนวะเนี่ยโอ้โหญี่ปุ่นนะ
ยืนรอยืนรอเจมส์ยืนรอ ไม่ต้องไปไหน
ไม่รู้
ไม่ยืนรอน้องเบนแหละไม่ยืนตรงกลัวยืนตรงหน้าน้องเบนอะเออยืนจ้องอะยืนจ้องเข้าใจไหมยืนจ้องอะ
กินต้อง
เออแล้วก็เล่น Facebook รอเลย
เล่นเป็นมุก เฮียอะไรเนี่ย
น้องเบนไม่อยู่ไง
เป็นไม่อยู่พวกกูก็มายืนทีโพสยืนถือของแล้วก็ยืนมอง
พี่โพส
เกมนี้ตัวละครไม่ดีโพนะมันไม่ได้ถือสองมือแล้วก็ เหมือนคอไก่อะพี่มึงรู้ใช่ไหม เวลาจับคอไก่คอหัวมันก็อยู่ที่เดิมไม่ขยับอะ เหมือนเกมนี้อะพี่
โคตรเชียเลย
ถือของแล้ววิ่งมือมันโคตรนิ่งเลยตัวละครมันขยับไปขยับมาอะ เสียงอะไรวะ
ก็เด็กเด็กจะดูโรงพยาบาล เจมส์มึงเชื่อไหมขนมไทยที่มันสดๆอ่ะ ส่วนใหญ่มันไม่อยู่นะอยู่ไม่ได้นานเพราะว่ามันไอ้นี่เว้ยมันเสียก่อนใช่ไหม
ไม่เถียงเลย ทิ้งไว้ประมาณ2 วันมันก็บูดเลยค่ะ
วิธีง่ายๆเว้ย
เดี๋ยววะ
ใส่สารกันบูด <laughs> เอาไม่จริงเหรอ
ก็อย่าทำเหมือนไอ้ไส้กรอกนะดิว่าพี่ ไส้กรอกสายกันบูดดิ ไม่กูยังไม่รู้เรื่องนะไม่รู้อย่างเดียวเหี้ยแม่งข่าวออกมามันสดสายกันบูดแล้วไอ้คนที่กินไปไม่รู้เกิดอะไรขึ้นเนี่ยมันรู้อย่างเดียวแม่ง แต่กระมาสายกันบูดจะเป็นยังไงวะพี่
เดี๋ยวหัวเราะรายการ
เดี๋ยวนี่น้องเบนเจมไม่ต้องบอกนี่น้องเบนอยู่พี่เล่าให้ฟังคือเขาส่วนใหญ่ขนมไทยอ่ะมันจะเสียง่ายใช่ไหมแค่วันเดียวก็เสียละ
อ่ะฮะ
พี่มีวิธีง่ายมาวิธีหนึ่ง
ยังไง
ใส่สารกันบูด
นะ
ไม่ใช่ทำเหมือนไส้กรอกเฮียนั่นไม่ได้นะพี่ ไส้กรอกใส่สารกันบูด
ขนมไทยเสกสรรกันบุก
อาหารใหม่ใส่สารกันบูดเข้าไปเนี่ยแค่นี้ก็ไม่เสียละ
แปลกใหม่ แล้วนี่รออะไรกันเนี่ย
รอน้องเบนเนี่ย
จะรอใคร
อ่ะโอ้ยทำภารกิจก่อนทำภารกิจก่อนก็ได้พวกพี่ทำได้อยู่แล้ว
มีอยู่คนเดียวอะ น่าใจอะ
ใช่เหรอ
ฮะ
ใช่เหรอ
ก็ทำได้ดิ
ไม่รู้เดี๋ยวพี่หาจุดผีแล้วกัน
ใครจะไปรู้ว่าน้องเบน
ไม่ไม่
คลิป
ไม่มีผม
ใครจะไปรู้ว่าน้องเบนคลิปนี้น้องเบนอาจได้โซโล่ก็ได้นะเว้ยอะไรวะมาแล้ว
เฮ้ยเอ๊ะเจม เจม
มาแล้ว
ไม่มันไม่ใช่มันไม่ใช่มามันอยู่หน้าไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยไปเอาแม่มาไปเอาแม่มันคลานเฮ้ยหรือเปล่าวะกูไม่รู้
แม่ แม่ ไม่เห็นตัวเมื่อกี้
กูเห็นนี่
แต่กูเห็นตัว
แม่บอกเอาแม่มาเอาแม่มา
แม่
โอ้
แม่นี่มีบุญคุณ
แม่
มึงไปเอาแม่มามึงไม่ต้องเอาเยอะนะ
ไม่เหลือพี่
บอกกู บอกกูเห็นมันนอนอยู่อ่ะ
โอ้ยวันเด็กให้ตายเถอะน้ำมูกไหลแล้ว
คือวันเด็ก
บอกกินยาก่อนไหมล่ะ
ก็กินไปแล้วเนี่ย
ตอนเมื่อกี้กัน
โอ้ยอะไรพี่เจมส์อะไรเต็มเลยเนี่ย
พ่อแม่
โอ้ไม่ไกลผีนั่นเลยเนาะแต่ผีก็เตะได้อยู่ดี
น่าจะไม่ศักดิ์ศรีต่อไป
มีเหมือนไม่มีอะ มีให้ผีเตะเล่นนะ
จริง
เอา
What your name อะ ฮัลโหล
โอ้ยมันหนีไปแล้ว
ลืมไปกูถือว่าแม่นี่วะ What your name ฮัลโหล
ถือมันอันนั้นได้ด้วย
ทำไมอย่างนี้มันกลัวกูวะ
ผีไม่อยากคุยกับมึงเปล่า ผีไม่อยากคุยกับมึงเปล่า
ไหน
จะดีใจหรือเสียใจ
มาดินั่งจับเข่าคุยกันดิ
จับเข่า เดี๋ยวเขาได้จับพี่ไปลงนรกแน่
ปิดคลิปเลย
เฮ้ยจุดตายมันอยู่ไหนนี่ อ๋อโอ
ฮะ
โอ๊ต
เคได้ละ
คนนี้ด้านหน้ า
What your name
เอ๊ะมันมาหามึงแล้วเจ๊
Oh shit พ่อแม่ แม่
เอ๊ะเดี๋ยวมันมาหากูหรือมาหาใคร
รู้เลยหาใคร
เอ๊ะมันเดินช้าแปลกๆครับคนเนี้ย มันเป็นผีวิ่งเอ้ยผี
โอ้ ประตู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 เอ้ยเอ้ยพี่
คือไปแล้วไปแล้ว
เอ้ยเอ้ยเอ้ย ผีตามน้องแน่
ตามลงไปแล้ว ชิบหายแล้ว
อ้าวทำไมน้องบินอ่ะ
บอกนะว่า
เอากล้วย แล้วบินอ่ะเอา
บอกนะว่าไปแล้วอ่ะ
โอ้ย โดนพลัง พลังอะไรกันนี่
ศาลเจ้า
โอ้ผี
ศาลเจ้าไม่ให้เข้า
แม่ผมกำลังจะเข้าแล้วผมโดนเตะ
พลังฟอร์ด
ทำไม
พลังฟอร์ด วิชาเจได
โอ้คัน
ดีนะไม่โดนเตะออกประเทศ
ดีแค่ไหนแล้วโดนเตะออกนอกแบบไป
ตก อะไรดี เอ้ยนั้นคนเรียกว่าใจดีเอ้ยดีใจอะเจมส์มึงกลัวตายขนาดนั้นเลย ไอ้เครื่องแดงกูอยู่ไหนเอาเครื่องแดงกูอยู่นี่
เอาเพราะแม่ติดอะติดกาวแห้ง
ไปสิ
วาง
วางเป็นสังพิงเลยไม่ตาย
ผมหาของต้องสาบต่อแล้วก็แฟลชก็เพิ่มอีกอันหนึ่ง
อ่าไออุณหภูมิศูนย์นะ
โอเค พี่พีก็ใส่ไว้ก่อนเลย
เมื่อกี้พี่พูดนะ
Can you talk Spirit Can you talk Can you talk Spirit
เอาไว้
เอาเฮ้ย
เฮ้ยมันไปหาน้องเบนอะ มันไปหาใครวะ
มี
go go go
เอา
เฮียดิ เฮีย
ไม่คือผีมันอยู่รอบๆกูแล้วแล้วพอมันหันมันเดินผ่านกูไปกูก็เอ้ยมันไปหาใครวะ
เฮียจำสแกร์เฮียกำลังเก็บพ่อแม่อยู่เลย
มา
ขึ้นมามันวิ่งมาเลย
กูหันตาบีดเลยมันไปหาใครวะแล้วกูยื่นคอไปมองแล้วเจบอกกู
นี่ เปิดกล้องเปิดกล้องยัง
ยัง
เดี๋ยวเปิดเอง โอเคเรียบร้อย
ยังไม่ได้เก็บพ่อแม่
พอยื่นคอไปแล้ว
ยังไม่ทันได้เก็บพ่อแม่เลยแม่งเงยหน้ามาทีมันวิ่งมาแล้ว
<laughs>
เกมตะโกนเลยกู
เกลียด
Can you talk spirit Can you talk Can you talk มันไม่คุยด้วยวะ
เอา EMF มาเบิ่งหน่อยเท่าไหร่
โอ้มันล่าผมอ่ะ
มันอยู่ที่เดิม
เออไหน
ยืนเป็นแมวสามเจ้าเลยเนี่ย
EMF อันโอ
เท่าไหร่
34
34โอเค เอ้ยเฮียมันมาไอ้เจมมันดักมึงอะเจมหลังอะหลัง
มันหายไปไหน
เดี๋ยวนี้กูอยู่ข้างหลังมึง
โอ้ย นี่ทำไมมันล่าแต่ผมเนี่ย
เจม มันเห็นน้องเห็นเจมแหลกน้องเลยไม่เอาละ
โอ้แม่งเนี่ยชอบผู้หญิงขนาดนั้นเลยเหรอทำไมเจ้าชู้จัง ได้
เอ้ยมันตามเจมมาไป
ทำ
เจ็ดวิ่งไม่ได้
แล้ว
เกือบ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 นี่คือ อ่ะ
บอกวิ่งไม่ได้กำลังจะขึ้นรถเลยมันขันคอ
แล้วมันขยับรถได้ไงอ่ะ
นี่ มันอยู่ใกล้รถพอดี
เจมกูอ่ะไหนๆมันก็มีหมอนตรงเนี้ยมาหนุนหมอนนอนซะ
ให้กูนอนตรงนี้เลย
เออเนี่ย <laughs> เนี่ยน้องไปลองดูดิมันนอนเรียบร้อยแล้ว
ก็ดีเลย
หลับหลับสบาย
เขาไม่ได้ตายเขากำลังหลับ แล้วทำไมกล้องยังจับผีไม่ได้วะ
เหี้ยอะไรวะ
สามผีสาม <laughs> วางเป็นกลางข้างทาง
แต่ปัญหาคือพื้นที่กว้างไงมันก็เตะปลิวไปไหนไม่รู้ เนี่ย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 
เหมือนในแบบสุสานเมื่อกี้ไงติดอยู่ตามซอก
เนี่ยเป็นไง อืม เอา
เดินเข้าไปในวัดดิ
อืมอ๋อมันต้องจุดผีตรงตัว
มันหายไปไหนแล้วอ่ะ
อุ้ยพระแม่ลอย เดี๋ยวผมไปเอาไม้อีกไม้หนึ่ง
ไม่ มีพลัง
อันนี้เสียงผีอันนี้เสียงผี
โอเค
ใช่ใช้แสงผี
ผีเดินผ่านหลังวัดอยู่เมื่อกี้
จงกรมหรือไง
หลักฐานเราเจออะไรบ้างวะ EF 34แล้วก็
อ่าพี9พีมั้งไม่แน่ใจว่าจำไม่ได้ เดี๋ยวเคลียร์แม่มึงก่อนตอนเนี้ยกูต้องเคลียร์แม่ก่อน
9P เรื่องไหนวะที่พีมันดูผีวางไว้ไหนวะ
อ่ะทำไม
อยู่บนรถมั้งจำไม่ได้เอออยู่บนรถอยู่บนรถ
เท่าไหร่วะดูดิ อือ
มาผมทำพิธีสามอันเลย รับรองตาย
เจมส์เล่นกล้องทำไม
เลยผีร้าย
ไอ้เหี้ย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 มาเตะแม่
นี่นะ
เต็ม เหียตัวแตก
จะคุยโทรศัพท์ก่อนนะ
อุ้ยตกใจ
มีคนโทรมา
โอเค โอเค
ใส่ หลักฐานเราเจออะไรบ้างนะ
ไม่รู้
ในเจ้าผีร้าย
ผีอะไรไม่รู้เมื่อกี้พูด
เดี๋ยวกูตอบดูก่อนกูจะได้ดูว่าผีมันต้องเอาอะไร ฆ่ามั้ง
I'm here to
ผีมันคลานก็เลยไปนั่นนะ
เขียนไม่รู้อ่ะแต่นี่ผีโกไซแน่
I'm here to exercise ขึ้นลงขึ้นลงอ่ะออกกำลังกายกันเถอะ
ไหนวะ
อ่าเผาด้วยอ่าฮะเผาด้วย
หก
smudge stick แล้วก็อ่านหนังสือด้วยเหรอ
นี่ไงนี่ไงตายซะผีร้ายมันเออนั่นแหละ
โอ๊ยพระแม่พระแม่ปิว
เรียบร้อย เอาแม่หายเย่แล้ว
แม่ระเบิด
ไม่ แม่ระเบิดไปแล้ว
ชิบหายแล้วพระแม่ระเบิดปี
ระเบิดยังไงกระเด็นหายหมดแล้วเหรอ
มันกระเด็นแบบ <laughs> มันระเบิดไปเลยอ่ะ
หิน
เออเอาปืนเกลือยิงใส่มันก่อน
พระแม่ปิว
เมื่อกี้ตายด้วยเกลือหรือปืนรังสีเนี่ย
เกลือเกลือ
ไม่รู้ว่าพี่ยิงใส่มันอ่ะมันตรงจังหวะพอดีพี่ไม่รู้
โดนเกลือ
เราจัดแม่ใหม่ก่อน ตั้ง position ใหม่
มันอ่านแล้วมันพุ่งมาเลยผมไม่ได้ตั้งตัวเลยอะ
อ้าวไอเมยูโซกูอ่านตอนไหนเนี่ย อ้าว ยังไม่ทันได้อ่านเสร็จเลยอ้าว
อะไรอะไปแล้วอะ
so be the will of the Lord เลยอ่ะ so be the will of the อ่ะ
เอ้า
คือไอ้สองท่อนล่างพี่ยังไม่ได้อ่านเลยนะ
แค่ตะโกนเขาก็ขึ้นที่
ไปแล้วเหรอ
ตะโกนผีมาผีมาเอาเหี้ยเอามันไปเอาอ่านเสร็จแล้วเหรออะไร
อ่ะคือ
เกิดใหม่แล้วเหรอ
เหลือ ยัง
ยังมันยังไม่ไป
เหรอ
เหลือแค่
มันต้อง ทำลายนี่อีกอย่างหนึ่งมันด้วย
ไอ้สิมา
ซึ่งกู
อยู่ไหนอ่ะ show yourself ได้มั้ย
Show yourself มันเหมือนจะมาง่ายเลย
ไอโย
เป็น
ไอโยไอโยประตูหายไปไหนเนี่ย อ๋อ
มันต้องไปอีกหลายจุดมั้งไปดูพระพุทธรูปก็ได้
มันเป็นที่แคบระวังด้วยโอ้ผี
ไอ้เชี่ย
เอ้าโอเค
อ๋อโทษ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 
ไม่เป็นไร
โดนกระเป๋าหัวไปแล้ว
ไม่เป็นไรไม่ว่าลงบนกำแพง อ่ะโอ้ อะไรวาดสื่ออะไรวะเนี่ย
เอ้ยเดี๋ยวไปดูเจกันตรงนั้นเหรอดูเจกันโคตรเยอะเลย
เอ็กแมนมาแล้ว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 
เฮ้ยเหี้ยผีผีผี ยิงยิงยิง เออ
โอ้
พี่จะตายพี่จะตาย
โอเคไม่ว่าอะไรหรอก แต่กระสุนหมดแล้วนะ
ใช่หมดแล้วไงน้องต้องยิงให้พี่แล้ว ตรงนี้เปล่าวะ
ไม่
เอ้ยเอ้ย มี
ไม่พี่เปลี่ยน
นี่ไงเจอแล้ว
มันมาแล้วมาแล้ว
ฮะ
ไอ้ยหลังหลังหลัง
มาแล้วมาแล้ว โอ้
เอายิงโดนเอายิงโดนเจกันพอดี
เอาไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ฮ่าฮ่าไม่ได้แอกหรอก
มาแล้วก็ไปอ่ะ
พี่เอา
แต่วันนั้น
ดีเวนนั้น
ไปกลับบ้าน
โอเค
ไประบาย